ครับ รอสักครู่นะครับเป็นการ นะครับพายเที่ยว3นะครับ เรือ30ครับในกลุ่มของ นะครับสายบี นะครับ เรือ30ประกอบไปด้วย นะครับ สายบีก็ นะครับมี ทีมงานเพชรนภาครับ ขุนพล นเรศวรแล้วก็สาวน้อยแสนสวยนะครับในสายบีสาวน้อยแสนสวยก็เป็นที่หนึ่งในสายนะครับเราก็จะหาระหว่างทีมงานเพชรนภาอยู่ร่องน้ำแดง กับขุนพล นเรศวรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับใครชนะจะเข้าเป็นที่สองในสายบีเรือ30พิพาย นะครับ
ขณะนี้มองไปยังจุดสตาร์ทระยะไกลสายตาโน้นเลยเกือบถึงสะพาน เห็นเรือกลับอยู่หนึ่งลำนั่นก็คือจะเข้าเทียบทุ่นทางซ้ายมือท่านผู้ชม ซ้ายมือก็เป็นร่องน้ำน้ำเงินครับซ้ายมือท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือขุนพล นาวา ขุนพลนเรศวร จากเมืองสองแควพิษณุโลก จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6โดยการนำทีมวันนี้ พันตำรวจโทอริยะ วงจันทร์ ท่านเป็นรองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอสถานีตำรวจภูธร หนองปิงครับ
แม่ถ้าคุยกันไม่ได้ ก็จะพายเที่ยวสามนะครับเข้าเลยครับ ล่องน้ำแดงนั้น พร้อมอยู่แล้วครับทีมงานของ เพชรนภาลูกพ่อ วัดหัวดงเหนือครับศิษย์หลวงพ่อโต เจอกับแม่ถ้าเป็น ในนามของเรือตำรวจครับเที่ยวนี้ จะปวดหัวใจหรือไม่ เปลี่ยนชื่อมาครับ ขุนพล นเรศวรครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าใคร นะครับเพชรนภาว่าไงครับเพชรนภาครับแม่เพชรนภา เพชรนภานั้นทำท่าทะเลาะพี่อ่อน
ครับ
ทำท่าตีละเชียร์เข้ามาครับ ไอ้เชี่ย
ไอตอนแรกเขาเกาะอยู่นี่
ร่างกายดี
หลุด เกาะแล้วหลุด
ก่อนแล้วหลุดฮะ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวถอยใหม่ครับ
นี่แกเกาะไม่อยู่
ได้ เกาะแล้วหลุดเลยกระเด็นออกนอกทุ่นไป
มีอะไรอ่ะ เอาละครับจับตาดูคู่นี้นะพี่น้องนะ อย่าคิดว่าแดงจะต้องเต็งจ๋า มวยมันมีพลิกกันได้ครับ
ถ้าใครชนะก็จะตามสาวน้อยแสนสวยขึ้นไปใช่ไหม
ถั่วต้ม
ถูกต้อง
เอาละครับ
ถั่วต้ม ถั่วต้ม
วันนี้สาวน้อยแสนสวยมาสนามนี้วางครึ่งดีหน่อยก็เต็งจ๋าที่หนึ่งในสาย
ฮะ
ครับ
ถ้าใครแพ้เรา
ก็เต็ง
กลับบ้านเลย
ครับเต็งหามฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรก็เต็งหามกลับบ้าน เข้าเทียบทุนแล้ว
ชนะเพื่ออยู่ต่อ
แพ้
ถ้าท้อก็กลับบ้านสิครับ เอาละครับในเที่ยวนี้
ครับดูที่ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ล่องน้ำแดงได้แก่เพชรนภา
เจอค่ะ
เจอกับขุนพลนเรศวรครับจะ
ออก มาแล้ว
ถ้าแกท้อก็ไปถือท้อแทนลิงดีกว่าเพราะลิงมันถือลูกท้อแต่อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อขอสู้เลยเพราะว่าเพชรนภาได้สายน้ำนี่ต้องสู้ตายเพชรนภาสายน้ำต้องสู้ตายแล้วเว้ยเพื่อจะอยู่ในวันพรุ่งนี้เพื่อจะอยู่ในวันพรุ่งนี้เอาแล้วขุนพลขุนพลมามีขุนพลระดับขุนพลแล้วจะยอมแพ้ง่ายๆนี่มันไม่ใช่ขุนพลแล้วเว้ยเอาแล้วดูว่าขุนพลนเรศวรซะด้วยขุนพลลูกนเรศวรดูว่าอัดมาอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาต่างคนต่างหมดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างตีแล้วก็อยู่ในใจฝ่ายฟ้าปูตะลมกบลำน้ำเจ้าพญาปาปูอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าขุนพลนเรศวรยกทัพไล่จับไล่ทัพยกทัพแสงแสงแล้
ดูที่ว่าจะแซงหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อเพชรนภาก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเหมือนกันไล่เบียดเข้ามาไล่เบียดเข้ามาดูที่ความเหนียวความเหนียวของขุนพลขุนพลนเรศวรจะขุนพลนเรศวรจะเหนียวพอหรือไม่จะเหนียวพอหรือไม่เอาละไว้เพชรนภาเพชรนภาจะไม่ยอมไล่บี้มาแล้ว
ว
เอาแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวครับเพชรนภาลูกพ่อเพชรนภาลูกพ่ออะไรหมดอะไรพี่ไล่กันยี่นเรศวรบอกว่าจะมาดีเพชรนภาพี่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 พรวดเข้า เส้นชัย
ใครบอกล่องน้ำแดงดี ล่องน้ำน้ำเงินก็ชนะได้ครับขุนพลนเรศวรครับล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะไปครับ
เรียบร้อย
โอ้แสดงว่าขุนพลนเรศวรอยู่ต่อ อ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวให้เรือพัก สัก15 นาที
ครับก็เป็นอันว่า30นั้น เราได้8ลำสุดท้ายสายเอ ที่1ใน3น้ำดูเพื่อน
ดูเพื่อน ไปดูไปเชียร์เรือ 40เขาแข่งกัน
ครับ แล้วพวกนี้ก็9 โมงเช้านะครับ2 โมงครึ่งก็พร้อมที่นี่
ครับ
วอร์ม9 โมงจะแข่งเลย
ครับ
นะครับอย่ารวยมอช้าครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีพิธีเปิดแล้ว
ไม่มีแล้วมากันเช้า
เขาเปิด นายวีรกรคำประกอบเปิดไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เช้าแล้วแล้วพรุ่งนี้ท่านก็มาปิดกระจบ
พรุ่งนี้ก็มาปิดมอบถ้วยพร้อมเงินรางวัลกัน
สรุปแล้วท่านก็ทั้งเปิดทั้งปิด
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูเรือไปยัง
คู่
ไปแล้ว
สุดท้ายของ30 ฝีพายวันนี้นะ
ครับก็ถือว่า30ก็เหลืออีกเที่ยวเดียวก็จะจบจะตามกันไปไอ้เที่ยวนี้ก็มีความหมาย
ครับ ใช่
นะครับถ้าใครแพ้
เป็นไง
ไปเลยสิ
ก็ยกเรือขึ้นเลย
ยกเลยถ้าแพ้ยกเลยครับเพราะว่าที่หนึ่งในสายมันมีแล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้าใครชนะก็อยู่ต่อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อยู่ต่อ ดูซิว่าใครจะไปต่อ ใครจะไปต่อไหม นะครับ
หรือว่าจะพอแค่นี้
ขอบคุณทีมงานเพชรตะวันครับสิงห์นาวา
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเกมตัวรอบรองนะเดี๋ยวรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าเจอใครเดี๋ยวเราจะบอก
ครับ ขอบคุณมายังพญาชาละวันสิงห์ลีโอ2ครับ
ครับต้นชิงอันดับ5อันดับ6วันนี้เลยจบเลยเดี๋ยวพ่รุ่งนี้ก็ได้ไป
ใช เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนั่งพญาใหญ่กัน
พญาใหญ่ ครับ
คุณในท้ายคุณโอใช่ไหมโอเรือมันยังกลับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณหัวตีบุญลือ
นะครับเอาได้เข้าแล้วครับขอบคุณเพชรนภานี่นะครับถ้าเป็นไปได้ปีหน้านะครับเพชรนภาครับก้าวเลี้ยวนะครับก้าวเลี้ยวครับจะจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครับวันที่ 15-16 ตุลา
ครับ
นะครับวันเช้านี้นะครับท่านนะครับนายกนะครับสำเริงกันหาก็หรือว่าพี่ต๋องก็มานะครับปรึกษาพี่ลองเผือกเรานะครับเราจะไปจัดนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ชาละวันที่พายผ่านหน้าไป ท่านยังมีการแข่งขันในรอบชิงที่5ที่6อีกนะแต่พักผ่อนยาวเลยละกว่าจะได้ชิงอีกนาน
ครับ
พักผ่อนก่อนชาละวันนะครับเดี๋ยวจะนึกว่าไม่มีชิงที่5ที่6นะไม่ตกรอบไม่ตกรอบนะ
ไม่ ครับก็จบเลย อ่ะ ขุนพลอยู่
ขุนพลนเรศวรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเพชรนภาอยู่ร่องน้ำแดง
คู่นี้ แหมใครได้แดงก็ต้องใจชื้นแล้ววะ
ก็ไม่แน่
ครับ
เพราะว่ามีคนรู้หลายๆเที่ยวแล้วว่ามันจะประมาณ9มันไม่มากอ่ะไม่มาก
ไม่แน่
ยกเว้นว่า
ผมเห็นบางลำไม่เคยแพ้ใคร
บางทีก็มาบางทีมันก็เป็นไปได้ บางทีมันก็เป็นไปได้เอียเสงขี้แดงเอียแสงขี้น้ำเงินเนี่ยกลุ่มเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ละ
ครับเพชรนภา
สี เหลืองเหลืองเพชรนภานะครับ สวมเสื้อ
ลอยลำเข้าเทียบทุ่นนั่นก็คือทีมงานของเพชรนภา
หัวดงเหนือก้าวเลี้ยว
ครับ
มาตารางรอบใหม่ก็มาแล้ว แต่คู่นี้ ก็ต้องแข่งไปตามหน้าที่แล้วก็เป็นคู่สุดท้ายปิดรายการสำหรับวันนี้ของเรือ30ฝีพาย จบค่อนขอดใจความ ได้น้ำได้เนื้อเป็นที่เรียบร้อย พักผ่อนไว้สู้กันในวันพรุ่งนี้ หรือจะอยู่เชียร์พรรคพวกในประเภท40ฝีพายก่อนก็ยังได้